สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนมาพ้อกับสาวพิกุลคนเก่าคนเดิมจ้ามื้อนี้ก็มีเรื่องเล่าจากเมียฝรั่งอีกแล้วค่ะพี่น้องคะสาวพิกุลก็มีเรื่องมาเล่าเนาะค่ะคำว่าสามีฝรั่งนี่ผู้ใดก็อยากได้เด้อจ้าพี่น้องจ๋าแต่ว่าการได้สามีฝรั่งก็เหมือนการซื้อหวยล่ะค่ะผู้ใดโชคดีก็ถูกรางวัลที่หนึ่งผู้ใดโชคบ่ค่อยดีปานใดก็ได้รางวัลที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าไล่ลงมาเนาะค่ะแล้วแต่ความโชคดี ผู้ใดได้สามีร่ำรวยมั่งมีศรีสุขมาอยู่เมืองนอกเมืองนาก็สำบายบ่ต้องทำมาหากินอะไรจ้ะให้สามีเลี้ยงเนาะจ้ะแต่สำหรับบางคนที่ได้สามีปานกลางก็ไปแหน่บ่ไปแหน่ก็บ่เป็นหยังแต่บางคนที่ได้สามีที่หาเช้ากินค่ำเนาะค่ะได้มาใช้ไปนี่ต้องช่วยกันเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าต้องทำงานโรงงานทำงานทำความสะอาดห่าลางคนก็เฮ็ดงานในฟาร์มเนาะค่ะพี่น้องทำทุกอย่างที่จะได้เงินเนาะค่ะบางห่าลางคนนี่ได้สามีบ่ค่อยรวยแม่นบ่จ๊ะก็ต้องมาช่วยกันทำงานเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าทำงานทำโน่นทำนี่เนาะค่ะเพื่อที่จะมีเงินมาจุนเจือครอบครัวทั้งครอบครัวอยู่อังกฤษและครอบครัวอยู่เมืองไทยเนาะค่ะพี่น้องค่ะบางคนกินอึดๆอยากๆเพื่อให้คนทางบ้านมีเงินมีทองเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าเพื่อให้พ่อแม่มีทุกอย่างเหมือนคนอื่นเขาเนาะค่ะแบบว่าจนลืมคิดฮอดตัวตัวเองว่าเฮ้ยฉันก็ต้องมีชีวิตเหมือนกันนะอิหยังแบบนี้เนาะค่ะด้วยความที่เรารักพ่อรักแม่นั่นแหละจ้ะพี่น้องจ๋าก็บ่ได้ว่าเขาเจ้าแต่บางครั้งที่เราเห็นเราก็โอ๊ยเนาะพ่อแม่เขาเจ้าสิรู้บ่น้อว่าลูกมาลำบากอยู่นี่แต่ว่าพ่อแม่ก็มีทุกอย่างเด้จ้ะพ่อแม่เขาเจ้าก็มีทุกอย่างเขาเจ้าก็เป็นลูกที่ดีแหละจ้ะการมาอยู่เมืองนอกเมืองนานี่พี่น้องไม่หน้าร้อนก็โอเคหน้าหนาวเวลาไปเฮ็ดงานนี่คือหนาวมากนะถ้าเราไปเฮ็ดงานความทำความสะอาดหรือว่าอะไรที่ต้องออกข้างนอกออกๆเข้าๆออกๆเข้าๆจั่งซี้มันหนาวแล้วก็จะทำให้เราไม่สบายได้ง่ายถ้าเราบ่สบายอยู่นี่พี่น้องบ่มีไผมาเบิ่งมาดูแลเราเดะเราต้องดูแลตัวเองเพราะว่าสามีดูแลเราไหมเขาก็ดูแลเดะพี่น้องแต่เขาก็ต้องทำงานเนาะจ้ะนี่แหละจ้ะสำหรับผู้ใดที่แบบว่าวาดฝันว่าอู้สามีฝรั่งต้องมาเลี้ยงดูมาสร้างบ้านสร้างอะไรแบบนี้คนได้ก็โชคดีคนบ่ได้ก็บ่ต้องน้อยใจดอกจ้ะพี่น้องจ๋าเพราะว่าเพิ่นก็อยากให้เราอยู่แต่ว่าเพิ่นสิไปเอามาจากใดแม่นบ่จ๊ะนอกจากที่เราจะมาช่วยกันทำงานเนาะค่ะทำงานทำการเก็บเงินแล้วจั่งไปสร้างเว้าไปเว้ามาสาวพิกุลก็ได้สามีมาสิบปีก็บ่มีหยังค่ะได้ได้มีแต่ความสบายใจและความดีของเขาเจ้าส่ำนั้นแหละจ้ะแต่ว่าก็บ่เคยคิดน้อยคิดใหญ่เนาะจ้ะวันนี้ไม่มีพรุ่งนี้เราก็อาจจะมีหรือไม่มีเลยก็ได้ไม่เป็นไรเนาะค่ะเพราะว่าเราเกิดได้ใหญ่มาชีวิตเราก็บ่ได้ว่าสุขสบาย อิหยังเนาะค่ะ เพราะว่าเราก็ทำงานมาตั้งแต่เด็กๆ พอตอนนี้ไม่มีอะไรก็บ่ซีเรียส แค่ให้คนทางหลังมีอยู่มีกินบ่อึดบ่อยาก พอให้แบบว่าเขาเจ้าได้ลืมตาอ้าปากได้ ได้ช่วยเหลือเขาเจ้ายามเขาเจ้าเดือดร้อนก็โอเคเนาะค่ะพี่น้องคะ สาวพิกุลก็บ่ได้หมายถึงทุกคนเด้อจ้ะที่ว่าได้สามีฝรั่งแล้วมาอยู่เมืองนอกสิลำบากบ่ได้หมายความว่าจั่งซั้นเนาะค่ะ พูดถึงบางคน แล้วน้องๆหรือว่าเพื่อนๆหรือว่าพี่ๆท่านใดที่กำลังศึกษาดูใจกับ อันสามีสายฝอเนาะค่ะ ก็ดูกันดีๆเนาะจ้ะดู ดูทุกอย่างดูนิสัยใจคอคันแม่นเขาชวนมาอยู่เมืองนอกเมืองนาอันดับแรกเลย อันดับแรกเลยนะคะ ต้องคุยกันเรื่องเงินเด้อพี่น้องเด้อ คุยว่านี่ฉันต้องส่งลูกส่งหลานส่งตาส่งยายส่งพ่อส่งแม่ส่งอิหยังก็ว่าไปเดือนละเท่าใดตกลงกันก่อนที่เราจะมานะคะพี่น้องคะ เพื่อที่จะไม่ให้เกิดปัญหาหรือว่าเกิดการอันมีปากเสียงกันอิหยังแบบนี้เนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่านิสัยเขาเจ้ากับนิสัยนิสัยคนไทยกับนิสัยฝรั่งนี่แตกต่างกันเด้อ ฝรั่งเขาสิบ่ได้มาจุนเจือครอบครัวเนาะค่ะบ่ได้มาจุนเจือพ่อแม่พี่น้องเดะ เขาเจ้าเอาแต่ลูกแต่เมียเนาะจ้ะแตกต่างจากคนไทย เพราะฉะนั้นก่อนเราสิมาอยู่เมืองนอกก็ตัดสินใจเว้ากันให้รู้เรื่องไปเลยเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า มื้อนี้สาวพิกุลก็เอามาฝากส่ำนี้แหละจ้า เดี๋ยวจั่งใดพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
They last about a week now it's run.